ใครบอกว่าผมหยิบของไม่ได้ ผมหยิบได้แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าผมสนใจอะไรเท่านั้นเอง ของนี้มันมีเสียง เอ้ยเกอ ว่ามันมีลูกอมอะไรอยู่ข้างในนะ มันถึงมีเสียงด้วย โอ้ อู้ อู้มีการคืบกระดึบกระดึบถีบตัวเองมา อู้ เอ้ยจ้า อุ้ยมีลูกหมาน้อยด้วย ลูกหมาน้อยชื่อบราวนี่ คุณครูไม่สนใจเลย คุณครูสนใจอะไรครับ ว้า คุณครูหยิบได้ไหม ว่าต้องขยับเข้ามาอีกต้องกระเดิบเข้ามาอีกครับ กระดึบกระดึบมาอีก
얘기해봐.
잘 모르겠습니다. 아무것도 보이지가 않아서.
차주현, 너 그냥 피해자 아니야. 형사야. 너 박재현 벌써 2명이나 죽였다. 그 새끼 잡으려면 네 기억 필요해.
ฮันครูเริ่มโด่งตูสูง เพื่อจะบิดตัวลงมานั่ง
사건을 수사하라 그랬잖아. 얘기해봐. 본 게 없으면 들은 거라도.
โอ้ ว้า
소리. 물.
พัฒนาการเกิดขึ้นเรื่อยๆ จากที่ฟังแม่ปรบมือทุกวันทุกวัน เดี๋ยวนี้ปรบมือได้แล้วครับพอเข้าเดือนที่7เริ่มยกตูดสูง ยกก้นโด่งเหมือนจะเล่นโยคะเลยนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีโอกาสที่จะได้บิดก้นแล้วลงเอาตูดลงมานั่งนั่นเอง กากุง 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 เฮ้ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋เอ้ยสวัสดีครับ มีการพยองหน้าให้ด้วยนะคะ ต่อไปฉันครูจะทำอะไรครับผม จะนั่งให้ดูใช่ไหมเอ่ย จะนั่งให้ดูใช่ไหม ปรบมือให้ดูเอ้ยก็เอ๊ะ